สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ Good morning ค่ะ นี่วันนี้เรามาร้องเพลงกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ร้องเพลง A B C ร้องพร้อมกันนะคะ ร้องดังๆ พร้อมแล้วเราร้องกันเลย A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z เก่งมากค่ะ เยี่ยมยอดค่ะ เราร้องเพลง A ถึง Z ไปแล้ว เรามาอ่านทบทวน A ถึง Z กันค่ะเด็กๆ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่อนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว เรามาอ่านกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะเด็กๆ ตัว A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z เก่งมากค่ะเด็กๆเราอ่าน A ถึง Z ไปแล้ว เราจะมาลองฝึกเขียนตัว ตอนนั้นครูวิภาเด็กๆเขียนตัวอะไรไปนะคะ ตัว F กับตัว G แต่ครั้งนี้เราจะมาฝึกเขียนกันคือตัว H แล้วก็ I ค่ะเด็กๆ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ เตรียมดินสอกับกระดาษไว้นะคะเราไปเขียนกันค่ะ ถ้าเด็กๆหยิบเล่มนี้ขึ้นมานะคะ มันจะมีอยู่หน้าว่างใช่ไหมที่เราเขียนตัว F กับตัว G ไปแล้ว เปิดถัดไปค่ะเด็กๆคือหน้านี้เราจะมาเขียนตัวอะไรนะคะ ที่ครูวิบอกไป ตัว H กับตัว I ค่ะเรามาเขียนกันเลย เด็กๆจุดนะคะ ลากลงมา หนึ่งเส้นแล้วก็ขยับไปหน่อย จุดลากเส้น คู่กัน เสร็จแล้วเด็กๆก็มาขีดตรงกลาง อีกหนึ่งตัวนะคะ จุด ลากลง จุด ลากลง แล้วก็ขีดตรงกลาง เยี่ยมยอดนี่คือตัว H ต่อไปเป็นตัว I ค่ะ ต่อไปเขียนตัว I ค่ะเด็กๆ อันนี้เขียนง่ายเลยค่ะเด็กๆ จุดลากลงมาค่ะหนึ่งเส้นแล้วเด็กก็ไปขีดข้างบนนิดนึง แล้วก็ข้างล่าง นี่คือตัว I อีกหนึ่งตัวค่ะจุด I ข้างบนแล้วก็ข้างล่าง นี่คือตัว I เด็กๆไปฝึกเขียนมานะคะ และอย่าลืมส่งมาให้ดูด้วยนะคะ